ขึดหรือว่าตกขึดนะเจ้า กำกำนี้นะเจ้า มีอิทธิพลนะเจ้า ต่อก๋านใช้ชีวิตนะเจ้า ของคนเมืองนะเจ้า หรือว่าคนภาคเหนืออย่างสูงนะเจ้า ใจ๊หลายพื้นที่นะเจ้า หลายจังหวัดตวยนะเจ้า ความหมายของกำว่าขึดหรือตกขึดก็คือ ก๋านตี้บ่เป๋นสิริมงคลนะเจ้า ก๋านตี้มันบ่เป๋นมงคลในทุกๆ อย่างจากก๋านกระทำของเฮานะเจ้า แม้แต่ก๋านอู้นะเจ้า บางครั้งกำอู้เนี่ย เปิ้นว่าจะไปอู้อั้นแล้วมันจะขึด คนก็จะบ่กล้าทำนะเจ้า หรือนะเจ้า บางครั้งเนี่ย เฮาจะใช้กำว่าซวยก็ได้นะเจ้า ในภาษาไทยเนาะ เพราะว่ากำว่าขึดเนี่ย เหมือนอย่างกรณี อ่ะ เฮาดูง่ายๆ นะ อย่างอาจจะเคยเห็นข่าวนะเจ้าว่ามีคนถูกฟ้าผ่าต๋ายนะเจ้า คนเมืองเปิ้นจะบอกว่าถ้าคนบ่ขึดแต๊ๆ คนบ่ใจ้คนขึด ฟ้าจะบ่ผ่านะเจ้า เหตุผลก็คือว่า โอกาสที่คนจะโดนฟ้าผ่าเนี่ยมันน้อยมากๆ นะเจ้า หรือบางครั้งอาจจะมีกำอู้ตี้ว่าขึดบ้านขึดเมือง ก็หมายถึงว่า มันไม่เป็นมงคลกับบ้านเมืองเรา เหมือนกับว่าบ้านเมืองเราอาเพศนะ สรุปแล้วกำว่าอาเพศก็รวมอยู่ในกำว่าขึดนี้นะเจ้า เพราะฉะนั้นกำนี้เป๋นกำต้องห้ามนะเจ้า หากเปิ้นบอกว่าอย่าอู้แบบอั้นเด้อ ถ้าตั๋วอู้แบบนี้มันขึด เฮาก็จะบ่พูดแล้วนะ อย่าทำแบบนี้นะ มันขึด เฮาก็จะเลิก เฮาจะบ่ทำนะเจ้า เพราะคนเมืองเปิ้นถือว่าถ้าเฮาตกขึดหรือว่าขึดเนี่ย มันบ่ได้อยู่เฉพาะเฮา ณ ปัจจุบันนี้ แต่มันจะส่งผลไปยังลูกหลานนะเจ้า ลูกหลานของเฮาเองนะเจ้า ตี้จะมีชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะได้รับผลกระทบจากความบ่เป๋นสิริมงคล จากความอาเพศเหล่านี้นะเจ้า ถ้าจะหื้อแปลเป๋นกำไทย จะว่ามันหมายถึงความอาเพศนี่แหละนะ อาเพศก็หมายถึงความบ่เป๋นมงคลต่างๆ นานานะ หมายถึงก๋านเป๋นกาลีบ้านกาลีเมือง มันรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นกำกำเนี้ยจะมีอิทธิพลนะเจ้า ต่อจาวบ้านนะเจ้า ถ้าคนตี้เปิ้นอยู่ในพื้นที่เจริญอย่างเขตเมืองเนาะ อย่างตั๋วในจังหวัดเปิ้นอาจจะบ่ค่อยถือนะเจ้า อาจจะบ่ค่อยเน้นในกำกำนี้แล้วนะเจ้า แต่ว่าคนตี้อยู่นอกเมืองนะเจ้า คนตี้ยังอยู่ชนบทหรืออยู่แถวบ้านๆ นะเจ้า ยังจะแคร์กำนี้นะเจ้า หื้อความสำคัญกับกำว่าขึด หรือกำว่าตกขึดนี้อยู่นะเจ้า อันนี้มันเป๋นความเชื่อนะเจ้า ความเชื่อมาตั้งแต่โบราณช้านานแล้วนะเจ้า เป๋นความเชื่อตี้อยู่คู่กับคนเมืองนะเจ้า คู่กับคนเหนือมานะเจ้า บ่ฮู้จะกี่พันกี่หมื่นปี๋แล้วนะเจ้า เหมือนอย่างถ้าเฮาสร้างบ้านอะ มีคนมาทักว่าบ้านหลังนี้ขึด เฮาต้องรื้อทิ้งนะเจ้า ต่อหื้อคุณจะสร้างมาด้วยเงินจ๋ำนวนเท่าไหร่ คนอยู่มันอยู่บ่เป๋นสุขนะเจ้า